มาออกแล้ว
ขณะนี้
ขณะนี้เทพพันสอนเป็นตัวนำโชคมั่งมีที่สอง
พันสอน สุดยอดกองคำ
ที่ป้ายสี่
เทพพันสอน
เทพพันสอนยังคงเป็นตัวนำ
ยอดกองคำที่สอง
สุดยอดกองคำที่สอง
โชคมั่งมี
โชคมั่งมีที่สามที่ป้ายสามเทพพันสอนยังคงเป็นตัวนำสุดยอดกองคำที่สองโชคมั่งมีที่สาม
ขวัญใจนครชนถึงแล้ว
ที่โค้งปลาย10ออกทางตรง
เทพพันสอน
ขวัญใจนครชนผ่านขึ้นมาเป็นตัวนำ
คู่ครับ ยัง ขณะนี้เทพพันสอน
ที่ป้าย9
เทพพันสอนเป็นตัว
เทพพันสอนเป็นตัวนำ
สุดยอดกองคำที่สอง
สุดยอดกองคำที่สองขวัญใจนครชนที่สาม ขณะนี้เทพพันสอนเป็นตัวนำ
โชคมั่งมี
โชคมั่งมีที่สองขวัญใจนครชนที่สาม
3 1 4 3
ผลการแข่งในเที่ยวที่ 9 เทพพันสอนหมายเลข4ชนะที่ 1 เวลาวิ่ง1นาที 2.00 วินาที โชคมั่งมีหมายเลข3ชนะที่ 2 เวลาวิ่ง1นาที 2.76 วินาที ขวัญใจนครชนหมายเลข1ชนะที่ 3 เวลาวิ่ง1นาที 3.11 วินาที